โอเค เห็นบ่ค่ะ ทุกคนค่ะ ซองแรกของปี <laughs> ของปีนี้ ขนมจากเซนตานะคะ ทุกคนค่ะเซนตาคลอสมา ได้ถุงกับได้กล่องแต่ว่ามื้อนี้ขอเอาซองออกมาก่อน ซองขนาดนี้นะคะ กิ๊บเก๋มาก <laughs> เบิ่งว่ามันมีขนมอหย่างไง ขนมปลาเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ขนมผิงบ่จักขนมอิหยังทุกคนค่ะ ต่อไปก็คือน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ ดูก่อนนะคะทุกคน น่าจะหรือว่า ไม่แน่ใจ ใช่แน่นอน ช็อกโกแลตค่ะ แมวช็อกโกแลต ทุกคนคะเอากระดาษติดเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ต้องแกะ เป็นอย่างนี้ทุกคนเบิ้ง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  ซินมาเองนะคะ เบิ้งนี่คือเขาก็ซีนจังสีนะคะสามอย่างนี้เป็นกล่องซองแรกนะคะ ซองใหญ่ไม่รู้มีอะไรข้างใน เดี๋ยวต้องไปดูนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มากินข้าวพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเบรกกินน้ำกินใน เดี๋ยวสาวสว่างก็มากินน้ำแล้วก็ได้ มาเปิดกล่องของขวัญให้เบิ่งนะคะตาฮักออโตแอแต่ขนาดทุกคนค่ะขนมนะคะสำหรับพนักงานนะคะเฮ็ดงานมาแต่ละปีเขาเจ้าก็สิมีของขวัญขนมมาให้พนักงาน แล้วก็ข้างนอกก็สิเป็นส้มเขียวหวานเนาะค่ะ ดูทุกคนค่ะ นี่เป็นจังซี่สปิกูลัส กินกับกาแฟ ถุงสามารถทำอย่างอื่นได้นะคะ ถุงสามารถใส่ได้แต่ว่าห่างเหินจากกินขนมจั่งซี้มาโดน เพราะหยังมันหวาน น้ำตาลมันหลายทุกคน มองว่าบ่กินเอาซะเลยได้กินอยู่แต่ว่าหากขนมในลักษณะเนี่ย มันจะหวาน หวานเลี่ยนเลยล่ะ คือเขาเจ้าปั้นเนยใส่กับแป้งเนาะ มันก็สิเป็นจั่งซี้ แล้วก็ใส่พวกกันเทสมันน่ะ มันก็สิแบบเฝื่อนๆแหน่จักหน่อยแล้วก็หวาน ถามว่ากินบ่ตั้งแต่กี้กินนะคะ จนไข่ลึงๆพู้นล่ะ <laughs> บ่ได้น้ำบ่ได้ส่ำใดส่ำหนึ่งคนบ้านนี้เขาเจ้าสิเอา กินกับขนมปัง กินยามมื้อเช้า จุ่มกาแฟจั่งซี้ล่ะ เอากาแฟมาแล้วก็จุ่มแล้วก็กินกับขนมปังตอนเช้า ถามว่าแซ่บบ่มันแซ่บอยู่ แต่ว่ากินหลายๆก็ขนสั่นบึ้นๆขึ้นเลย ขอกาแฟนิดนึงก่อน จังจะได้คุยกันต่อ เอา สำหรับ เรื่องสแกมเมอร์ก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะก็ได้เล่าสู่กันฟังแล้วโอ้ยทุกคนคะมันหลายอย่างหลายแนวแต่ละปีแต่ละเดือน อย่าลืมนะคะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้บ่ดีอยู่แล้วเนาะค่ะแล้วก็ ค่าครองชีพนู่นนี่นั่นมาเกี่ยวนะ แล้วก็ว่าง่ายๆคนตกงานหลายแฮง คนตกงานหลายเขาเลือกหาหยัง หางานทางลัดตัวเนาะ โดยเฉพาะพวกที่แบบหัวคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะ หัวหมอน่ะ พวกบ่แม่นปลาไหลอะปลาหมอน่ะทุกคนคะ หัวปลาหมอทั้งนั้นน่ะ ฉลาดแฮงฉลาดกินหาเงินบนหลังของ คนอื่นน่ะ โดยที่บ่ได้ใส่ใจเรื่องว่า อิหยังคือศีลธรรมบ่หรือว่า มนุษย์ ความเป็นมนุษย์ของเรามันมีส่ำใด อิหยังมันง่ายเขาเอาเบิดน่ะ มื้อก็ได้เว้า เรื่องนี้ให้ฟังแล้วเนาะก็ไปพิจารณาเอานะคะ แล้วก็ให้สังเกตเบิ่งเอา ระวังตัวไผตัวมันนะคะตัวนี้คืออัน สาวสว่างเอามาขยายความหลายขึ้นน่ะก็คือว่าอยากจะให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าสังคมคุมื้อนี้บ่แม่นว่าเบิ่งแต่หน้าแล้วเราก็สิแล้วไปเบิด คุมื้อนี้มันหลายอย่างหลายแนวมันองค์ประกอบมันมารวมกันแล้วนี่คือ แต่งตัวดูดีหน้าตาดีบ่ได้เชื่อใจได้เบิดทุกอย่างนะคะเราก็ต้องเบิ่งล่ะ ว่าไผเป็นไผแม้ขนาดหมู่คบกันมาโดนๆก็ยังหักหลังกันได้เนาะค่ะ คือเฉียนนิดเฉียนหน่อยก็ได้เรื่องโลด เว้าง่ายโลด FC ทั้งหลายก็ อย่าฟ้าวน้อยใจเด้อสาวสว่างก็เฮ็ดงานหัวซุกหัวซนคือกันนะคะบางเทื่อก็ได้นอนแหน่บางเทื่อก็บ่ได้นอนแหน่ หลับแหน่ตื่นแหน่เป็นจั่งซั้นนะคะก็เลยเอาเวลาบางเทื่อก็พักผ่อนแหน่เนาะแต่ช่วงนี้อากาศมันก็เริ่มหนาวขึ้น เรื่อยๆแล้วก็เขาเอิ้นว่าในอากาศตัวในตัวชั้นบรรยากาศมันน่ะได้ความหนาวอยู่แล้วดังจะแห้งบาดนี้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากไปไสก็ไปมายากนะคะต้นหมอกต้นไม้เดี๋ยวนี้ใบเหลืองเอิมเติมโลนเหลือแต่กิ่งก้านสาขาแล้วเป็นบางต้นแล้วนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมเนาะ เบิ่งดูแลสุขภาพเจ้าของถ้าผู้ใดอยู่ทางเมืองนอกเนาะค่ะบ่แม่นหยังดอกเพราะว่าการงานเราก็อยากได้แม่นบ่เงินเราก็อยากได้เอ้า ช่วยเหลือกันได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นนะคะได้แต่ความเว้าความจานี่ล่ะ คือความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือเจ้าของนั่นเองก็เลยได้มาเล่าสู่กันฟังจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าคัดๆจมูกจามฟิ่งๆตั้งแต่มื้อเช้าพู้น
Vallen broodjes.
หมู่พวกก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ก็เลยได้ใช้ small talk เอาเพราะว่ามันสิดังเกินไป อันดังทั้งเครื่องซักผ้าพร้อมนะคะ แล้วก็ดังทั้งเพลงอยู่ข้างนอก เอาเริ่มแล้วทุกคนคะเริ่มแล้ว คัดจมูกมานิดๆๆๆมาโหลดเด้ขอโทษขออภัยนะคะ นี่ล่ะมันเป็นจั่งซี้ล่ะ บางมื้อเนี่ย1องศา เกือบ0องศาก็มีทุกคน มันบ่ไหว ร่างกายของเรามันปรับบ่ทันเนาะค่ะ อยากจะหนาวหนาวมื้อเดียวภายในมื้อเดียวน่ะ แล้วก็อยากจะอุ่นมาจักหน่อยหนึ่งก็ภายในมื้อเดียวบ่ได้บอกเราล่วงหน้าดอก ลางเทื่อคาดคะเนก็บ่ถูกนะคะ ช่วงนี้ก็เบิ่งไผเบิ่งมันนั่นล่ะทุกคน ทางเมืองไทยข้อยก็อยากเมืออยากเมือแต่ว่าข้อยก็ต้องเบิ่งตั๋วล่ะ ตั๋วก็แพงแพงทุกคนค่ะ ค่าหยังค่าน้ำหมอกน้ำมันมันแพงขึ้นเขาก็ตั้งราคาสูงขึ้นกว่าเก่าโอ้บัดเงินเดือนเราน่ะมันบ่ขึ้นจักเทื่อนี่สิอืดแต่ขนาดเลยก็เลยบ่รู้จักว่าจักสิเฮ็ดอิหยังต่อแล้วเดี๋ยวนี้4 ปีเข้าไปแล้ว5 ปีที่5สิเข้ามาโอ้ราคาการบินชั้นธรรมดาส่ำกันกับชั้นหนึ่งตั้งแต่สมัยแต่กี้แล้ว สมัยแต่กี้นั่นคือหมายถึงว่าบ่กี่เดือนที่ผ่านมาเดะ ก่อนหน้าโควิดอีก บาดนี้หลังจากโควิด สายการบินก็พักแม่นบ่อิหยังก็ดีเลย์ดีเลย์เบิดคุอย่างก็เนาะเศรษฐกิจมันก็สิเริ่มบ่ดีตั่ว คนเราบาทน้ำหมอกน้ำมันก็รู้อยู่แล้วเนาะค่ะ อันนี้เราก็ต้องเบิ่งข่าวดีๆข้อยก็บ่ได้ตามเบิดทุกข่าว เอาแต่ที่มันสำคัญที่สุดล่ะ เพราะหยังบางเทื่อนั่นเราไป follow จั่งซั้นหลายๆก็บ่ไหวนะคะ ปวดเมื่อย อยากจะรู้อยู่ก็จริงแต่ว่าเมื่อยสมอง เพราะว่าอยู่งานนี่ข้อยก็ใช้หลายภาษาแล้ว แต่ว่ากลับคืนไปเรือนก็ต้องไปเว้าอีก ต้องไปเบิ่งนู่นนี่นั่นอีก โอ้ยเกิดเป็นเมียฝรั่งนี่บ่ได้สบายเด้อซุคนไผว่าเป็นเมียฝรั่งสบาย เป็นบางคนนั่นล่ะที่เขาเจ้าสบายอยู่ มันหยังดอกผู้เพิ่นถูกมีคนส่งเสียให้เนาะผัวรวยอีหลีก็เพิ่นก็รวยอีหลีเดะอันนั้นก็ต้องดีใจกับเพิ่นเดะสิอิจฉาริษยากันบ่ได้นะ ต้องเข้าใจจุดแต่ละคนเนาะค่ะวาสนาของแต่ละคนมันบ่คือกันเว้ากันจั่งซี้โลด เอาล่ะทุกคน มื้อนี้ก็ได้มาเว้าเม้ามอยกันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งใด สาวสว่างสิเอาเรื่องอันนี้มาเว้าต่อเนาะค่ะ บ่แม่นแค่ว่าเรื่องเฮาสิไปพ้อจั่งรูปแบบใดนะคะ บาดมันมีรูปโฉมใหม่ออกมาอีกทุกคนค่ะ หลอกกันแบบหัวปักหัวปุ่นอีหลีเลย แต่ว่าก็ต้องท่าฟังเบิ่งซะก่อนนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดงานนะคะ บ่แน่อาจจะเป็นคลิปถัดไปนะคะทุกคนค่ะ คลิปถัดไปเฮามาฟังกันว่าสาวสว่างสิเอาอิหยังมาเล่าสู่ฟังนั่นเองเนาะค่ะ มื้อนี้ขอตัวละทุกคน บ่ไหว แล่นกับเวลา ทั้งแล่นกับนี่ล่ะ บ่ไหวทุกคนค่ะ อากาศเป็นจั่งซี้แล้ว ข้อยก็ติดขัดเบิดทุกอย่าง ทั้งขี้มูก น้ำหูน้ำตาออกมาเบิดเลยล่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ รักษาสุขภาพ คิดฮอดคือเก่านะคะ พี่ๆ FC ทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ